สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธยุคอนาคตสุดล้ำที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดนวัตกรรมทางการทหารแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับ Futuristic Armored Missile หรือขีปนาวุธเกราะหุ้มอนาคตที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนแปลงแนวคิดในการป้องกันและการโจมตีในสมรภูมิยุคใหม่อย่างแท้จริง Futuristic Armored Missile ถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่รวมเอาความเร็ว ความแม่นยำและการป้องกันในระดับสุดยอดเข้าด้วยกัน จุดเด่นแรกที่สะดุดตาคือโครงสร้างภายนอกที่ใช้วัสดุเกราะนาโนคอมโพสิต ซึ่งมีความแข็งแรงกว่าระดับเหล็กกล้า สิบ เท่าแต่มีน้ำหนักเบากว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้ระบบขีปนาวุธสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัวในทุกสภาพอากาศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความรุนแรงสูง เช่นสนามรบที่เต็มไปด้วยแรงระเบิดหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในส่วนของระบบขับเคลื่อนขีปนาวุธรุ่นนี้ติดตั้งเทคโนโลยี Hyper Boost Vector Engine ที่สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง Mach แปด ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้แบบเรียลไทม์ยังเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ เพราะระบบ เอ ไอ ภายในสามารถคำนวณเส้นทางและตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำในระดับเซนติเมตร หัวรบของ Futuristic Armored Missile ถูกออกแบบให้รองรับได้ทั้งหัวรบแรงระเบิดทั่วไปและหัวรบพลังงานจลน์พิเศษที่สามารถเจาะทะลุเกราะได้ทุกระดับ รวมถึงยานพาหนะหุ้มเกราะหนักหรือบังเกอร์คอนกรีต ระบบการปล่อยตัวเองจะเชื่อมต่อกับดาวเทียมทหารและเรดาร์ควบคุมจากศูนย์กลางแบบอัตโนมัติ เพื่อให้การโจมตีเป็นไปอย่างแม่นยำสูงสุด โดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมจากมนุษย์โดยตรง ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียและเพิ่มความรวดเร็วของภารกิจ สิ่งที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆคือการออกแบบในเชิงป้องกันด้วยเกราะปฏิกิริยาชั้นพิเศษที่สามารถดูดซับแรงระเบิดจากขีปนาวุธต่อต้านได้ในทันที นอกจากนี้ยังมีระบบการปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure เพื่อหลอกสัญญาณติดตามของข้าศึก ช่วยเพิ่มโอกาสรอดจากการถูกสกัดกลางอากาศได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านระบบนำทางของ Futuristic Armored Missile ใช้เทคโนโลยี Quantum Positioning System ที่ไม่พึ่งพา จี พี เอส แบบเดิมทำให้มันสามารถทำงานได้แม้ในสภาวะที่สัญญาณถูกตัดหรือมีการรบกวนจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู ระบบนี้ยังสามารถคำนวณตำแหน่งได้จากสนามแม่เหล็กของโลก ทำให้การยิงในระยะไกลไม่พลาดเป้าแม้แต่น้อย เมื่อพูดถึงการควบคุมขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ Command ที่ใช้วิเคราะห์เส้นทางของเป้าหมายและคำนวณเส้นทางการบินที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยสามารถปรับความสูงความเร็วและทิศทางได้อย่างอิสระแบบอัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงเรดาร์ตรวจจับของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังสามารถทำงานแบบ Swarm Mode คือการประสานการโจมตีร่วมกับขีปนาวุธหลายลูกพร้อมกันในเป้าหมายเดียว ทำให้การโจมตีมีพลังและความแม่นยำเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว Futuristic Armored Missile ยังมาพร้อมระบบพลังงานเสริมแบบไฮบริดพลาสมาที่ช่วยให้สามารถใช้งานได้ในระยะเวลานานขึ้น โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงซ้ำในภารกิจระยะไกล เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการ แต่ยังลดการปล่อยคาร์บอนในระดับที่ต่ำกว่าขีปนาวุธทั่วไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ขององค์การใช้งานจริงขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งได้กับทั้งรถบรรทุกยุทธวิธี เรือรบและเครื่องบินรบหลายประเภททำให้กองทัพสามารถใช้มันได้ในหลายรูปแบบตามสภาพแวดล้อมขององค์การรบ นอกจากนี้ยังมีโหมดการปล่อยอัตโนมัติที่สามารถสั่งการจากระยะไกลผ่านระบบควบคุมแบบเข้ารหัสขั้นสูงที่ป้องกันการเจาะระบบจากภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ ด้านความปลอดภัยขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกติดตั้งระบบ Self-Destruct Intelligence ที่สามารถตรวจจับความผิดปกติและทำลายตัวเองได้ทันทีหากถูกแฮกหรือเป้าหมายเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาต ระบบนี้ช่วยให้ข้อมูลทางเทคนิคและเทคโนโลยีภายในไม่ตกไปอยู่ในมือศัตรู อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือระบบตรวจจับภัยล่วงหน้าแบบ สี่ ดี Infravision ซึ่งสามารถระบุเป้าหมายได้ทั้งกลางวัน กลางคืนหรือแม้แต่ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ด้วยการสแกนความร้อนและโครงสร้างทางแม่เหล็กของวัตถุเป้าหมาย ทำให้การยิงมีความแม่นยำมากขึ้นกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านการทดสอบจริง Futuristic Armored Missile ผ่านการยิงทดสอบมากกว่า ห้าร้อย ครั้งในหลายสภาพภูมิประเทศรวมถึงทะเลทรายภูเขาและพื้นที่อุณหภูมิต่ำในระดับขั้วโลก ซึ่งผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่าขีปนาวุธสามารถคงประสิทธิภาพได้ในทุกสถานการณ์โดยไม่มีความเสียหายทางกลไก นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่าขีปนาวุธรุ่นนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเทคโนโลยีป้องกันประเทศในยุคต่อไป เพราะมันไม่เพียงเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี แต่ยังลดความสูญเสียของกำลังพลและทรัพยากร อีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจทางวิทยาศาสตร์ หรือการสำรวจในอนาคตได้ด้วย เพราะระบบขับเคลื่อนและการนำทางมีความแม่นยำสูงในระดับอวกาศ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Futuristic Armored Missile สองพันยี่สิบหก ที่รวมความเร็วความแม่นยำและความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ หากคุณชอบคลิปรีวิวเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์อนาคตแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BK Auto Garage